พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม สนับสนุนโดยน้ำปลาสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด
พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมะให้สาธุชนทั้งหลายได้น้อมนำไปปฏิบัติตาม โดยมีเนื้อหาดังนี้ เรื่อง อบรมสั่งสอนด้วยเมตตา ลูกหลานและเด็กในวัยนี้เปรียบเสมือนผ้าขาว ติดสีต่างๆได้ง่าย แล้วอย่าได้ตามใจในสิ่งที่ไม่ควร เมื่อทำอะไรผิดพลาด ก็ควรจะเรียกมาชี้แจงตักเตือนให้เห็นผิดชอบชั่วดี อย่าทำเป็นคนเจ้าอารมณ์ อย่าโมโหลูก ตีจนหัวร้างข้างแตก เอาแต่โมโห ไม่ฟังเหตุผลลูกเลย แม่เจาะแจ๊ะไม่ได้ฟังเสียงลูกเลย ตีส่งเดชไปได้ ลูกมันก็เลยไม่นับถือ แต่แม่ที่มานี้คงจะไม่ใช่แม่เจาะแจ๊ะนะ คงพูดกับลูกเพราะๆ พูดเพราะๆทุกคนก็ดี แต่อย่าเอาแต่โมโหโทโส ไม่ฟังเหตุผล ถือใจตัวเองเป็นประมาณ ซึ่งจะทำให้เด็กขาดความเคารพยำเกรง ลูกไม่เคารพเลย ก็ขอฝากทั้งผู้ใหญ่ไป ถ้าท่านเจริญพระกรรมฐาน ท่านจะมีเมตตาลูก รักลูกดังแก้วตา ลูกท่านจะเรียนหนังสือเก่ง ลูกของท่านจะอ่อนน้อมถ่อมตนตลอดรายการ ถ้าท่านเจริญพระกรรมฐานได้อย่างที่กล่าวแล้ว จะพูดจะจากับลูก ลูกก็จะเชื่อฟัง พูดมีเหตุมีผล แต่ถ้าว่าเมื่อกล่าวกันดีๆยังไม่เชื่อฟัง ต้องลงโทษตามควรแก่ความผิด อย่าปล่อยตามยถากรรม ไม่ได้ ปล่อยไปตามลมตามแล้ง เลือดก้อนเดียวเอง ไม่ได้เป็นลูกของเรา เป็นหลานของเรา เช่น ลูกไปรังแกคนอื่น หรือไปขโมยของคนอื่น แทนที่จะห้ามปรามกลับส่งเสริม อย่างนี้เรียกว่า สอนลูกให้เป็นโจร ระวังน้ำตาจะเช็ดหัวเข่าในโอกาสหน้า พ่อแม่อย่างนี้ก็มี มีตัวอย่างในสิงห์บุรีมานานแล้ว เขาจับลูกไปติดคุก พ่อแม่ก็ไปร้องไห้ นี่ไปปล้นเขามา ตั้งแต่เมื่อสมัยอาตมายังไม่ได้มาอยู่วัดนี้ ส่งเสริมลูกให้ไปปล้น แม่ก็ดีใจได้ของมา ต่อมาลูกก็ถูกจับได้ เรื่องพ่อแม่ที่ดี คุณลักษณะของพ่อแม่ที่ดีคือ จะต้องแนะนำดี คือจะต้องดีทั้งแนะดีทั้งนำ แนะดีหมายถึงต้องเข้าใจอบรมสั่งสอนด้วยอุบายอันแยบคาย สอนให้ลูกสวดมนต์ไหว้พระเจริญกุศล นำดีหมายถึงต้องประพฤติตัวให้เป็นแบบอย่างที่ดีของลูกๆ ลูกจะได้จำไว้เป็นตัวอย่างต่อไป อย่าเล่นการพนัน อย่าดื่มสุรา อย่าทะเลาะกันให้ลูกได้เห็น ถ้าหากเท่านี้ทำไม่ได้ มันจะไม่ได้ผล เรื่องหน้าที่ของลูกที่พึงปฏิบัติ ส่วนหน้าที่ของลูกจะต้องทำตัวเป็นลูกที่ดี รักพ่อรักแม่ อย่าปล่อยให้ท่านรักข้างเดียว อาตมาพยายามเน้นถึงเด็กให้มากที่สุด เพราะว่าเด็กวัยรุ่นวัยร้ายมันจะมากขึ้น เพราะไปทุ่มเทความรักให้พ่อใหม่แม่ใหม่กันซะหมด จนไม่มีรักเหลือไว้สำหรับพ่อเก่าแม่เก่าซะเลย ไปได้เมียเมียก็เป็นแม่ ความรักที่พ่อแม่ให้กับลูกนั้นบริสุทธิ์จริงๆ สะอาดนักและใหญ่หลวงนัก คำอุทานที่พ่อแม่เปล่งออกมาว่า ทูลหัวของแม่เอ๋ย ดวงใจของพ่อย่อมเป็นหัวข้อพิสูจน์ในเรื่องนี้ ฉะนั้นพวกลูกๆทุกคนจะต้องเลี้ยงท่านให้ดีๆ ให้ท่านได้ปลื้มใจว่ามิเสียแรง มีลูกหญิงก็พึ่งได้ มีลูกชายก็แสนจะดี ท่านจะได้อายุมั่นขวัญยืน อยู่เป็นร่มโพธิ์ทองของลูกต่อไปนานๆ หน้าที่ของลูกได้แก่ ตระกูลวงศ์ที่ดีอันเป็นส่วนธรรมวงศ์ควรรักษาไว้ มีความประพฤติดีจนเป็นที่วางใจ เหมาะสมที่จะเป็นทายาทรับมรดกของท่านสืบต่อไปได้ แม้ว่าท่านจะหาบุญไม่แล้ว ก็ควรจะบำเพ็ญกุศล เพื่ออุทิศส่วนกุศลไปให้ท่านบ้าง ในโอกาสอันสมควร เป็นการแสดงว่าเรายังระลึกถึงพระคุณของท่านอยู่ เท่าที่ยกมานี้พอเป็นตัวอย่างเท่านั้น เพราะยังมีหน้าที่อื่นๆอีกมากมาย ซึ่งท่านย่อมทราบดี จึงของดไม่กล่าว เอาเพียงว่า ใครมีหน้าที่อย่างไร ปฏิบัติไปให้ถูกหน้าที่ ก็นับว่าเป็นคนดีได้
สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทาน ย่อมชนะการให้ทั้งปวง